เหตุใดจึงมาถึงจวนอซัมซ้าของข้าแต่เช้าตรูได้เข้ามาได้แล้วทำไมข้าจะมาไม่ได้หากวันหนึ่งข้าหันดาบที่ไปที่องค์รัชทายาทองค์ราชทายา,าทยาจะทำเช่นไรเกิดที่จริงน,นั้นราหารทำการใหญ่ต้องการตำแหน่งพระชายาอสออแสวงหาผู้รอดชีวิตกสกุนุนตลที่แเราก็ได้พบกันอีกครั้งตั้งนานแล้ว เพียงแต่ถ้าไม่เคยรู้ไม่คิดว่าหมากนี้ของใต้เท้าเหรนจะทำให้กระดานกลับมาเดินได้อีกครั้งจวนรัชธายา เอ้ยองค์ราชทายาตในที่สุดก็หาท่านเจอสักทีนี่พระองค์แล้วเ,เหตุใดช่วงนี้ท่านเราแต่เมือยลอยจ้องมองหมากตัวนั้นล่ะเมื่อเข้าสู่กระดานหมากย่อมมีอันตรายเป็นอย่างยิ่งข้าทําทุกวิถีทางเพื่อปอกป้องนาะงแต่กลับคิดไม่ถึงว่าคนที่คอยปอกป้องอยู่ข้างกายนาะ จะเป็นเขาเสมอมาโอ้โหองค์ราชทายาทท่านจะมีพระชายาแล้วนะขอรับท่านคิดถึงพี่อัลเลอร์ออกนอกหน้านอกตาเช่นนี้คงไม่ดีกระมังบนซืวเหตุใดเจ้าจะเรียกเรืนอัลเลอร์ว่าพี่อัลเลอร์ท่านถามข้าเช่นนี้ข้าเองก็ไม่ค่อยแน่ใจข้าก็แค่ตอนแรกที่ได้เจอกับพี่อัลเลอร์ เขารู้สึกว่าสนิทกำลังเป็นพิเศษแม้แต่ลางสองขอดของเจ้าก็ยังแม่นกว่าข้าฮะโถเอ้ยเอาเธอท่านจะได้หมดอะไรตายอยากไปข้ามาบอกข่าวดีกับท่านข้ามั่นใจแล้วว่าดาบนั้นในงานเลี้ยงวังหลวงไปจากข้าใหญ่ทางชันเมืองตะวันตกต้องเป็นจงอี้โหเป็นคนทำแน่ จงอีโหย่าได้คิดจริงๆอันนี้ท่านจะไปไหนเนี่ยไปหาเหริอัลเลออุ้ยไปหามือสังหารจวนเหริน เอ๊ะเห็ุได้จึงมาถึงจนอันซ้ำเศร้าของข้าแต่เช้าตรูได้เข้ามาได้แล้วทำไมข้าจะมาไม่ได้กระหม่อมเป็นห่วงอาการของไตเท้าเหรนเลยเอายามาให้นางดูเหมือนไตเท้าลุ่วจะป่วยมากกว่าซะอีกเป็นกังวลผู้อื่นให้น้อยลงและดูแลตัวเองเยอะๆหน่อยจะดีกว่า องคและสทายาทมาแต่เช้าเช่นนี้คงจะเป็นห่วงร่างกายของกระหมอ่อมเช่นนั้นก็ขอพระไทยยิ่งนัะทั้งสองท่านอย่าได้ลำบากเลยขาค้าดีขึ้นมากแล้วที่ข้ามาเพราะมีเรื่องสำคัญมือสังหารในงานเลี้ยงมาจากข้าใหญ่ทางชานเมืองตะวันตกเป็นไปนรด้ว่าจงอี้โหเป็นคนส่งมา เรื่องงานเลี้ยงฝ่าบาทว่าให้องค์ราชทายารบผิดชอบไม่ใช่เหรอเกี่ยวข้องอะไรกับได้เท้าเหรินทางหลักฐานในการลอบสังหารนี้ได้รับการยืนยันก็เพียงพอจะตัดสินโทษจงอี้โหเรื่องกับจัดคนช่วยชาวประชาแต้เท้าเหรินตรงไปตรงมาจิตใจดีเก่งกล้าสามารถหรือเจ้าคิดว่านางจะยอมบางมือเหรอฮะตรงไปตรงมาจิตใจดีเก่งกล้าสามารถพระองค์ช่างตาไวมองเห็นความเก่งของคนจริงๆงั้นได้เท้าล้วพวกเราไปจับคนที่ข่าใหญ่ทางฉันเมืองตะวันตกกันเถอะได้เอ๊ะช้าก่อนถ้าเป็นคนนําข่าวมา แล้วเจ้าจะไปกับเขาทําไมตอนนี้<ะ>ได้กาหนดตําแหน่งพระชาย,ยาไปแล้วพวกมีเรื่องสำคัญที่ต้องทําอีกทั้งเรื่องในวังก็สลับซับซ้อนคงไม่มีเวลาไปค่าใหญ่ทางชาญเมืองตะวันตกเรื่องในวังไม่จำเป็นต้องให้ข้าไปกังวลแต่เทาลัว่วก็ควรจะสนใจหน้าที่ของตัวเองถึงจะถูกเนดะ้อเอาเถอะหากองค์ราชทายาทมีเวลาก็ไปด้วยกันเถอะหากแต่เทาล่วไปจับค่ายได้ป่วยจะไปด้วยก็ได้เนอะ 哎。